มีสติ มีสัมปชัญญะ รู้จิต จิตนี่ สัตว์โลกทุกชนิดนี่ ที่แปลว่าผู้คล้องอยู่ในอารมณ์ต่างๆเนี่ย มีจิตทั้งนั้น แต่บางทีก็เป็นจิตชั้นต่ำ บางทีก็เป็นจิตชั้นสูง คือจิตชั้นต่ำนั้นบางทีก็ เป็นจิตของ สัตว์เดรัจฉาน สัตว์พวกอยู่ในอาจิตของพวกอยู่ในอบายทุคติวินิบาตนรก แต่จิตมนุษย์นี่สูงขึ้นแล้วมีองค์ประกอบ ต่างๆที่สำคัญสำคัญ เช่นมี ความรู้ มีญาณมีปัญญา เริ่มจากมีความรู้ธรรมดา แล้วก็รู้ธรรม แล้วก็มีสัญญาความจำได้ ว่าอะไรให้ ทุกข์อะไรให้สุข แล้วก็รู้วิธีสร้าง ว่า สุขนี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็สร้างสุขขึ้นมา ให้ให้ชีวิตนี้มีความสุข และรู้ไปถึงอนาคตได้ด้วยว่า เรานี่มันไม่จบนะชีวิตมันไม่จบ เพราะจิตถ้าจิตยังคล้องอยู่ในอารมณ์ต่างๆมากมายเนี่ย ชีวิตมันไม่จบ ให้ชีวิตจบต้องทำชีวิต ทำจิตใจให้หมดความคล่อง ไม่คล่องอยู่ในอารมณ์ต่างๆ พ้นจากความคล่องกับอารมณ์ต่างๆ กำจัดสิ่งที่จิตไปคล่อง ออกไปจากจิตได้ เราก็จะไม่คล่องอยู่เมื่อไม่คล่องอยู่ก็ เท่ากับว่าจิตนั้นว่าง ว่างจาก อารมณ์ที่ไปเกี่ยวไปคล้อง ไปผูกพันอยู่ ก็ทำให้พ้นได้ พ้นนั้นก็คือพ้นจากความ สับสนวุ่นวายความทุกข์ ประการต่างๆอย่างที่เราประสบพบเจอมาแล้วนะ กำจัดได้นะ จิตว่างจากกิเลสอาสวะทั้งปวง ได้ ไม่หมด ก็ให้มันเหลือแต่เบาบางก็ดี นะดีกว่า